ทุกคนวันนี้เราจะไปทำ challenge
แต่งตัวตามสีกันค่ะ
ใครจะเป็นคนเลือกใครจะเป็นคนเลือก
ยิงฉุบค่ะใครแพ้คนนั้นได้เลยค่ะยิงฉุบค่ะจบ
เอาน้องอั้มเลือก
อันนี้ดีกว่าเปิดเปิดเปิด
เอาแม่เปิด สีฟ้า เอานะแต่งตัวสีฟ้านะคะทุกคน
น้ำเงินได้ไหมอะ
3 2 1เริ่ม สีฟ้า
สีฟ้า สีฟ้า
ไหนสีฟ้าไม่มีเลยอะทุกคนสีฟ้าไม่มี
อันไหนคือสีฟ้าคะไม่ใช่สีน้ำเงินค่ะสีฟ้าสีฟ้าอ่ะหาไม่จ้า
ไม่มีอะสีฟ้าอะสีน้ำเงินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เอาสีฟ้านั้น
ไม่มีอะช่วยด้วย
นี่ค่ะฟ้าไม่ไหวแล้ว แน่นอนค่ะฟ้าไม่ไหว
ได้แล้วฟ้าแม่ชนะแน่นอน ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้าจ้ะอุ้ยแขนใส่ไงเนี่ย
ท่องไว้ว่าฟ้าท่องไว้ว่าฟ้าฉันต้องชนะ มาติดเกมกันดีกว่าค่ะ เราต้องชนะ สวยมากแม่รักชนะ ทุกคนคือแบบฟ้าไม่ไหว
อะไรอะไรอะไรก่อนอะไรไหนดูดิ
นี่
อะไรชุดอะไร อันนี้เขาไม่ได้เรียกฟ้าอันนี้เขาเรียกป้า อะไรอ่ะ
โอ้ยแม่ฟ้าจะตายบอกกาแฟเสื้อกาแฟเสื้อของกาแฟกางเกงหนึ่งกาแฟกางเกงยีนกาแฟชนะค่ะแม่อย่าแพ้ไปเถอะ
ถ้าจะแต่งขนาดนี้ยอมค่ะ
บอกแล้วว่าของแชมป์